จ้าสวัสดีอีกเทื่อนึงเนาะอันนี้ก็ตอนสองเนาะอันที่ว่าอ่อมผักกุ่มนะ บ้านนี้นะ ได้ ยี่น้ำบ่ยะยาได้แล้วยี่น้ำจะนางได้แล้วเนาะ บัดนี้ล่ะ จะเอามาซื้อ น้ำยานางกันนี่ละที่ยี่ไว้ได้เลย บัดนี้ก็เอามาเทาะซื้อนี่ละ น้ำยานางอันนี้นะ นี่เขาก็ ดังไฟ ขึ้นอีแบบนี้มันสม่ำเสมอแล้วดังไปเรื่อยๆละ ฟดอยู่ตัวตัวตัวอย่าง เอาอันนั้น ถ้าน้ำมันน้อยเฮาคิดว่ามันน้อยเฮากะ เอาเสื้ออีเนาะ คือมัน อ่ะมันจืดจืดแล้วแต่แบบนี้นะเฮายี่น้ำยานางซื้อซื้อให้มัน จืดกว่าเก่านี่ไง อันนี้ก็ จากเฮาเฮายี่เอาน้ำมันแล้วก็แบบนี้ ที่เฮาย้องเบอร์มันไว้ได้เฮาก็เอามาปกหน้ามัน เบอร์ยานางนะ เฮาก็มาปก หน้าหม้อ แล้วก็ให้มันฟด ฝาปิดปิดแล้วเนาะเฮาก็ให้มันฟดต้วยต้วยต้วยอย่างนั้นนะ สุมแบบนี้ก็มีแต่หน้าที่สุมไฟเฮา เพื่อมันสม่ำเสมอหั่นแล้ว เอาละอันนั้นก็ใช้ฟืนโคนนั่นละ หรืออันนั้นเฮาก็ใช้ ใช้เตาถ่าน เตานั้นดังถ่านนะ แต่มันก็มีสม่ำเสมอ มันเปิงมีห้าวห้าวดังอันนี้ก็ เอ็ด กุดเตาห้างนั่นนี่ก็อันนั้นแต่บัดนี้ถ้าลูกค้าผู้เลยได้กินกะทิส้มมาเด้อจางหรือเค็มรสชาติประมาณนี้นะ แต่ว่าในเลยก็จะได้ปรับปรุงตัวเองขึ้นมาอีเนาะถ้าว่าพอดีก็เออโอเค เฮ้อลูกค้า ติชมมาได้ พร้อมที่จะ น้อมรับ ว่ามันเป็นแบบเลยนะ แม่ค้าไม่ได้ว่าเพื่อเลยจะได้ความติติ่งมาเด้อ ประมาณนี้ละ ดังไฟขึ้นแบบนี้มียาเสือได้แล้วก็มีหน้าที่ดังไฟ เพื่อมันฟด อ้อยๆอยู่นี้ละจนกว่าน้ำยานางอันนี้จะแห้งลงไปแต่จืดแล้ว แต่อันนี้เพียงแต่เฮาเซอร์น้ำยานางซะซื้อ ประมาณนี้เนาะค่ะ ถ้าผู้เลยสนจิตสนใจก็มื้ออื่นเช้า ตลาดวันจันทร์เด้อขอบคุณสวัสดีค่ะ